มีสิบคำถามที่สามารถทะลุผ่านเปลือกแห่งเหตุผล และเคาะประตูสู่จิตวิญญาณของผู้หญิงคนหนึ่งได้โดยตรง สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่เล่ห์เหลี่ยม แต่เป็นกุญแจ มันถูกสร้างขึ้นมาไม่ใช่เพื่อครอบครอง แต่เพื่อค้นพบ ไม่ใช่เพื่อสร้างความประทับใจกับหน้ากากทางสังคมที่เธอสวมใส่ แต่เพื่อเชิญชวนตัวตนที่แท้จริง เบื้องหลังหน้ากากนั้นให้ออกมาสู่แสงสว่าง บทสนทนาส่วนใหญ่มักจะหยุดอยู่แค่เพียงผิวเผิน แต่ความเชื่อมโยงที่แท้จริง แรงดึงดูดที่ไม่อาจอธิบายได้ จะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อจิตวิญญาณสองดวง กล้าที่จะสนทนากันในระดับลึก บทความนี้ไม่ได้สอนวิธีจีบใคร แต่มอบกุญแจสิบดอกให้คุณ เพื่อไขไปสู่บทสนทนาที่ลึกซึ้งที่สุด บทสนทนาที่อาจเปลี่ยนวิธีที่เธอมองคุณ และที่สำคัญกว่านั้น คือวิธีที่เธอมองตัวเธอเอง นี่คือการเดินทางสำหรับชายผู้กล้าหาญผู้ที่เข้าใจว่าการครอบครองใจไม่ใช่การพิชิต แต่คือการเต้นรำแห่งความเข้าอกเข้าใจ ถ้าคุณพร้อมแล้วก็หยิบกุญแจดอกแรกขึ้นมาเลย คำถามข้อแรกคือ คนแบบไหนที่ทำให้คุณลืมไม่ลง แม้ว่าเหตุผลจะบอกว่าเขาไม่ดีสำหรับคุณ นี่ไม่ใช่แค่คำถาม แต่มันเป็นคำเชิญที่ละเอียดอ่อน เพื่อก้าวเข้าสู่ดินแดนแห่งความขัดแย้งภายใน ที่ซึ่งอารมณ์และเหตุผลปะทะกัน ลองสัมผัสถึงความแตกต่าง คุณไม่ได้ถามถึงผู้ชายในอุดมคติ ซึ่งเป็นคำถามของตรรกะ เกี่ยวกับสิ่งที่เธอคิดว่าเธอต้องการ ไม่เลย คุณกำลังถามถึงประสบการณ์ที่ได้ถูกสลักลึกลงไปในจิตวิญญาณ ความผูกพันที่อยู่เหนือเหตุผล คุณกำลังขอให้เธอเชื่อมต่อกับรอยแผลเป็นที่สวยงาม ความทรงจำอันแสนหวาน คุณกำลังถามถึงต้นแบบของคนที่ทิ้งร่องรอยที่ไม่อาจลบเลือนไว้ ไม่ใช่เพราะเขาดี แต่เพราะเขาได้ปลุกบางสิ่งที่ดิบเถื่อนอยู่ภายในตัวเธอ เราแทบทุกคนต่างก็มีคนคนหนึ่งที่ยากจะลืมเลือนในชีวิต คนคนนั้นอาจจะวุ่นวาย อาจจะคาดเดายาก แต่กลับทำให้เรารู้สึกมีชีวิตชีวาอย่างรุนแรง เมื่อคุณถามเธอด้วยคำถามนี้ คุณกำลังอนุญาตให้เธอมองย้อนกลับไปยังประสบการณ์นั้นโดยไม่ตัดสิน คุณกำลังสร้างพื้นที่ให้เธอได้ค้นพบความซับซ้อนของตัวเองอีกครั้ง และสิ่งที่สำคัญที่สุดคือ คุณคือคนที่เปิดพื้นที่นั้น ด้วยน้ำเสียงที่สงบนิ่ง แววตาที่เต็มไปด้วยความเข้าอกเข้าใจ และการปรากฏตัวที่มั่นคง เมื่อเธอเริ่มตอบ สิ่งมหัศจรรย์จะเกิดขึ้น เธอไม่ใช่แค่กำลังเล่าเรื่อง แต่เธอกำลังหวนกลับไปสัมผัสความรู้สึกนั้นอีกครั้ง และเพราะว่าคุณคือคนที่อยู่ตรงนั้น รับฟังเธออย่างเต็มที่ กระบวนการทางจิตวิทยาที่เรียกว่าการฉายภาพก็จะเกิดขึ้น ความเข้มข้นทางอารมณ์ของความทรงจำนั้น จะถูกเชื่อมโยงกับการปรากฏตัวของคุณ จากมุมมองของคาร์ล ยุง คนที่ไม่ดี แต่ยากที่จะลืมเลือนคนนี้ มักจะเป็นภาพฉายที่ทรงพลังของต้นแบบบุรุษเพศ ภายในจิตวิญญาณของผู้หญิง หรือที่เรียกว่าอนิมัส ผู้ชายคนนั้นอาจเป็นตัวแทนของอนิมัสที่ดิบเถื่อน วุ่นวาย สร้างสรรค์ ซึ่งเป็นส่วนที่ตัวเธอเองอาจจะเก็บกดเอาไว้ การถามคำถามนี้เท่ากับคุณกำลังเชิญชวนให้เธอแนะนำให้คุณรู้จักกับส่วนที่เป็นแก่นแท้ และเต็มไปด้วยพลังในจิตวิญญาณของเธอเอง คุณกำลังแสดงให้เห็นว่าคุณไม่กลัวความซับซ้อนของเธอ จงสร้างพื้นที่ที่ปลอดภัยและไม่ตัดสิน ชื่นชมความเงียบ เมื่อเธอพูดจบ อย่าวิเคราะห์ อย่าเสนอทางแก้ แค่มองเธอ ยิ้ม แล้วพูดว่า ขอบคุณนะที่เชื่อใจและแบ่งปันเรื่องนี้ให้ฟัง ผมรู้สึกว่าผมเข้าใจอีกด้านหนึ่งของคุณมากขึ้นเลย คำถามข้อที่ สอง ประสบการณ์อะไรที่เคยปลุกบางสิ่งที่รุนแรง และอาจจะอันตรายขึ้นมาในตัวคุณ นี่คือคำเชิญที่ท้าทาย มันเหมือนกับคุณกำลังยืนอยู่หน้าประตูโบราณ เคาะเบาๆ แล้วถามว่า ข้างหลังประตูนี้มีสมบัติซ่อนอยู่ไหม หรือมีสัตว์ร้ายหลับไหลอยู่ เมื่อคุณถามสิ่งนี้ คุณไม่ได้เพียงแค่ค้นหาเรื่องราวที่น่าตื่นเต้น คุณกำลังยอมรับว่า ภายในตัวเราทุกคนมีพลังงานดิบ ความปรารถนาอันแรงกล้าที่สังคมอาจมองว่าเป็นอันตราย คุณกำลังทำให้การมีอยู่ของมันเป็นเรื่องปกติ และเมื่อคำถามถูกเปล่งออกมา จิตใจของเธอจะหยุดนิ่ง เพียงแค่การกล้าถามนี้ก็แสดงให้เห็นแล้วว่า คุณเป็นคนที่ไม่กลัวความลึก เธออาจจะลังเลและนั่นคือช่วงเวลาที่สำคัญ คุณต้องไม่กดดัน แค่สบตาเธอด้วยรอยยิ้มที่เข้าอกเข้าใจ และพูดเบาๆว่าไม่เป็นไรนะ บางครั้งสิ่งที่รุนแรงที่สุดก็คือสิ่งที่สวยงามที่สุด แม้ว่ามันจะดูน่ากลัวตามด้วย ด้วยประโยคนั้นคุณได้เชิญเธอให้ร่วมสำรวจเงาของตัวเธอเองกับคุณ และเมื่อคนคนหนึ่งรู้สึกว่าพวกเขาสามารถแสดงด้านมืด ด้านดิบของตนเองออกมาได้ โดยไม่ถูกตัดสิน มันจะสร้างความสนิทสนมและความไว้วางใจที่เกือบจะสมบูรณ์แบบ คำถามนี้คือคำเชิญโดยตรง ให้เธอเผชิญหน้ากับด้านมืดของตัวเองตามหลักของยุง การเดินทางสู่การเติบโตและการเยียวยาจะเริ่มต้นอย่างแท้จริง ก็ต่อเมื่อเรากล้าที่จะหันกลับไปมอง และหลอมรวมด้านมืดของตัวเอง การเชิญเธอเข้ามาในบทสนทนานี้ คุณกำลังวางตำแหน่งตัวเองในฐานะเพื่อนร่วมทางในการเดินทางทางจิตวิญญาณของเธอ คำถามข้อที่ สาม ร่างกายของคุณมักจะส่งสัญญาณอะไรออกมา เวลาที่คุณรู้สึกสนใจใครสักคน แต่เหตุผลกลับอยากจะซ่อนมันไว้ คำถามนี้นำพาบทสนทนาออกจากดินแดนของคำพูด และก้าวเข้าสู่อาณาเขตของร่างกาย ที่ซึ่งความจริงของจิตวิญญาณ มักจะถูกเปิดเผยออกมาอย่างจริงแท้ที่สุด คุณกำลังพูดโดยไม่ต้องใช้คำพูดว่า ผมไม่ได้สนใจแค่สิ่งที่คุณพูด แต่ผมสนใจสิ่งที่ร่างกายของคุณกำลังกระซิบอยู่ด้วย สิ่งนี้ทำให้เธอรู้สึกว่าได้รับการมองเห็นในระดับที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น เมื่อได้ยินคำถามนี้ ปฏิกิริยาของเธอแทบจะแน่นอน คือรอยยิ้มที่เขินอายเล็กน้อย เธออาจจะก้มหน้าลงอย่างสับสน แล้วเล่นกับนิ้วมือของตัวเอง โดยไม่รู้ตัวเลยว่า เธอได้เริ่มให้คำตอบแบบไร้คำพูดกับคุณแล้ว ในตอนนี้คุณแค่ต้องมองเธออย่างสงบนิ่ง ด้วยรอยยิ้มที่อบอุ่น จากมุมมองของคาร์ล ยุง ร่างกายไม่เคยโกหก มันคือสื่อที่แสดงออกของจิตไร้สำนึก เมื่อเหตุผลหรือหน้ากากทางสังคม พยายามปกปิดอารมณ์ที่รุนแรง จิตไร้สำนึกจะเผยความจริงออกมาผ่านพฤติกรรมที่ไม่รู้ตัวของร่างกาย คำถามนี้แสดงให้เห็นว่าคุณเป็นนักสังเกตการณ์ที่ลึกซึ้ง ผู้ที่สามารถมองทะลุเปลือกนอกเข้าไปเห็นตัวตนที่แท้จริงข้างในได้ และเมื่อเธอตอบเช่น อืม บางครั้งฉันก็จะยิ้มมากขึ้น ให้มองตรงไปที่เธอ หยุดชั่วครู่ และเพียงแค่ยิ้มอย่างเข้าใจ ไม่จำเป็นต้องพูดว่า คุณเพิ่งทำมันเมื่อกี้นี้เอง เพราะรอยยิ้มของคุณได้บอกทุกอย่างแล้ว คำถามข้อที่ สี่ จุดที่เปราะบางที่สุดในจิตวิญญาณของคุณคืออะไร ที่ที่คุณจะอนุญาตให้แค่คนที่พิเศษจริง ๆ เข้าไปเท่านั้น คำถามนี้ไม่ใช่ความอยากรู้อยากเห็น แต่มันคือคำเชิญที่ใกล้ชิดอย่างยิ่ง เป็นวิธีการเข้าถึงที่ละเอียดอ่อน เพื่อจะบอกว่า ผมอยากเข้าไปในสวนลับในจิตวิญญาณของคุณ แต่ไม่ใช่ด้วยการพังรั้วเข้าไป แต่ด้วยการที่คุณมอบกุญแจให้ผม พลังของคำถามนี้อยู่ที่การผสมผสานสองพลังทางจิตวิทยาที่แข็งแกร่งอย่างยิ่ง นั่นคือความเปราะบางและความพิเศษเฉพาะตัว คุณไม่ได้ถามถึงจุดอ่อน คุณใช้คำว่าจุดที่เปราะบาง ซึ่งเป็นคำที่ปลุกภาพของพื้นที่อันศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมา และคุณเพิ่มเงื่อนไขเข้าไปว่า จะอนุญาตให้แค่คนที่พิเศษจริง ๆ เข้าไปเท่านั้น หากเธอตัดสินใจที่จะแบ่งปัน เธอก็ได้วางคุณไว้ในตำแหน่งที่พิเศษนั้นโดยไม่รู้ตัว บ่อยครั้งที่เธอจะลังเล และความลังเลนั้นคือสัญญาณว่าคุณได้สัมผัสไปถึงจุดที่ลึกมาก ในตอนนี้คุณสามารถตอบกลับอย่างอ่อนโยนว่า ไม่เป็นไรนะ คุณจะแบ่งปันก็ต่อเมื่อคุณรู้สึกพร้อมจริง ๆ แค่คุณพิจารณาที่จะเล่าให้ฟัง มันก็เป็นความไว้วางใจที่ยิ่งใหญ่แล้ว ในทางจิตวิทยาเชิงลึก จุดที่เปราะบางที่สุดนี้มักจะเชื่อมโยงกับแนวคิดที่เรียกว่าบาดแผลหลัก มันไม่ใช่จุดอ่อนที่น่าอับอาย แต่เป็นบาดแผลอันศักดิ์สิทธิ์ มันคือที่ที่เราอ่อนไหวที่สุด แต่ก็จากบาดแผลนั่นเองที่ความเห็นอกเห็นใจ และความแข็งแกร่งภายในที่ลึกที่สุดสามารถงอกงามขึ้นมาได้ เมื่อคุณเชิญใครสักคนให้แบ่งปันเกี่ยวกับสถานที่นี้ด้วยความเคารพ คุณกำลังทำสิ่งที่เป็นการเยียวยา คำถามข้อที่ ห้า ผู้ชายที่มีคุณสมบัติแบบไหนที่ทำให้คุณทั้งรู้สึกดึงดูดอย่างรุนแรง และรู้สึกเกรงๆในเวลาเดียวกัน คำถามนี้ปลุกความขัดแย้งภายใน ซึ่งเป็นที่มาของอารมณ์ที่รุนแรงที่สุด มันพุ่งตรงไปยังจุดตัดระหว่างสัญชาตญาณที่แสวงหาความปลอดภัย กับความปรารถนาที่จะได้สัมผัสกับความเข้มข้น คุณกำลังทำให้เธอคิดถึงสิ่งที่ทำให้เธอรู้สึกสั่นสะเทือนทางอารมณ์ แม้ว่ามันจะมีความคาดเดาไม่ได้อยู่บ้าง เมื่อผู้หญิงเริ่มพูดถึงคุณสมบัติแบบนั้น เธอกำลังสัมผัสกับพลังงานดิบของตัวเอง คำถามนี้นำไปสู่บทสนทนาเกี่ยวกับการผสมผสานของสิ่งที่ตรงกันข้าม ซึ่งเป็นหลักการสำคัญในแนวคิดของคาร์ล ยุง ที่เรียกว่าการรวมกันของขั้วตรงข้าม แรงดึงดูดที่รุนแรงที่สุดมักจะเกิดขึ้นจากความตึงเครียดระหว่างสองขั้วที่ตรงกันข้าม คือความปลอดภัยและความเสี่ยง แสงสว่างและความมืด จิตวิญญาณของมนุษย์มักจะโหยหาความสมบูรณ์ เมื่อคุณถามถึงแรงดึงดูดที่ทั้งน่าเข้าหาและน่าเกรงขาม คุณกำลังเชิญชวนให้เธอสำรวจการเต้นรำผ่านในนี้ คุณกำลังแสดงให้เห็นว่า คุณเข้าใจว่ามนุษย์นั้นไม่ได้เรียบง่าย และยิ่งไปกว่านั้น คุณกลับสนใจในความซับซ้อนนั่นเอง คำถามข้อที่ หก ถ้าคุณมีเวลาหนึ่งวันที่จะทำอะไรได้ด้วย โดยไม่มีใครรู้ และไม่มีผลกระทบใด ๆ ตามมา คุณจะทำอะไร คำถามนี้เปิดหน้าต่างบานหนึ่งสู่จิตใจที่เป็นอิสระ โดยไม่ถูกผูกมัดด้วยกฎเกณฑ์ทางสังคม หรือความกลัวที่จะถูกตัดสิน คุณกำลังเชิญชวนให้เธอก้าวเข้าสู่พื้นที่แห่งจินตนาการ ที่ซึ่งส่วนที่เป็นสัญชาตญาณและส่วนที่ถูกเก็บกดของเธอ ได้รับอนุญาตให้เปล่งเสียงออกมา ในทางจิตวิทยา สิ่งนี้สร้างความรู้สึกปลดปล่อยทางอารมณ์ที่ทรงพลังอย่างยิ่ง และความรู้สึกนั้นก็จะถูกผูกติดอยู่กับการปรากฏตัวของคุณ บ่อยครั้งที่ผู้หญิงจะหัวเราะแล้วพูดว่า โอ้โห ไม่รู้ว่าควรจะพูดออกมาดีไหม เยี่ยมเลย เป้าหมายไม่ใช่ เพื่อให้เธอเล่ารายละเอียด แต่เพื่อให้เธอได้คิดถึงมัน จินตนาการถึงมัน และให้เพื่อคุณเป็นคนที่ถูกเชื่อมโยงกับความคิดที่อิสระและโลดโผนนั้น คำถามนี้เป็นวิธีที่ปลอดภัยในการเชิญชวนด้านมืด ซึ่งเป็นส่วนของจิตไร้สำนึกที่ถูกซ่อนไว้ ให้เปล่งเสียงออกมา ด้านมืดนั้นเก็บซ่อนความปรารถนาและแรงกระตุ้นทั้งหมดที่เรามักจะกดเอาไว้ เพราะมันไม่สอดคล้องกับภาพลักษณ์คนดีที่เราพยายามจะแสดงออก ด้วยการสร้างสถานการณ์สมมุติที่ไม่มีผลกระทบใด ๆ คุณอนุญาตให้พลังงานที่ถูกเก็บกดได้แสดงออกมาอย่างปลอดภัย หากเธอลังเล คุณสามารถยิ้มแล้วพูดว่า คุณไม่จำเป็นต้องพูดออกมาก็ได้ แค่คิดถึงมันเราก็เหมือนได้แบ่งปันความลับกันแล้ว ด้วยคำพูดนี้คุณได้สร้างความเชื่อมโยงที่มองไม่เห็นขึ้นมา เป็นพันธสัญญาที่เงียบงัน คำถามข้อที่ เจ็ด เมื่อความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งเริ่มก่อตัวขึ้น แต่เหตุผลของคุณกลับลังเลและอยากจะปฏิเสธ คุณมักจะทำตัวอย่างไร คำถามนี้ละเอียดอ่อนอย่างยิ่ง และสัมผัสถึงหนึ่งในการต่อสู้ภายในที่พบบ่อยที่สุดในความรัก สงครามระหว่างหัวใจและสมอง มันสัมผัสถูกช่วงเวลาที่เปราะบาง เมื่อคนคนหนึ่งรู้สึกสูญเสียการควบคุม เมื่อพวกเขาสัมผัสได้ถึงความเชื่อมโยงที่กำลังก่อตัว แต่ความกลัวที่จะเจ็บปวดก็ผุดขึ้นมา คุณกำลังถามถึงกฎภายในของเธอ คุณปกป้องตัวเองอย่างไร เมื่อรู้สึกว่าสิ่งที่เป็นของจริงกำลังจะมาถึง นี่คือภาพที่ชัดเจนของการต่อสู้ระหว่างอัตตาและจิตไร้สำนึก อัตตาหรือที่เรียกว่าอีโก้ มักจะโหยหาการควบคุมและความปลอดภัย แต่ความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้ง ใหม่และจริงแท้ ถือเป็นภัยคุกคาม ดังนั้นอีโก้จะสร้างกลไกป้องกันตัวขึ้นมา เช่น การทำตัวเย็นชา การหลีกเลี่ยง การแสดงทำเป็นไม่สนใจ เมื่อคุณถามคำถามนี้ คุณกำลังยอมรับการต่อสู้นั้น คุณกำลังแสดงให้เห็นว่า คุณเข้าใจว่าความเย็นชา บางครั้งก็เป็นการแสดงออกของความกลัวที่ลึกซึ้งต่ออารมณ์ที่ยิ่งใหญ่ ถ้าเธอพูดทำนองว่า ฉันมักจะหลีกเลี่ยงหรือทำตัวเย็นชา อย่าให้คำตอบเชิงกลยุทธ์ จงเลือกความเข้าอกเข้าใจ คุณอาจจะพูดเบาๆว่า นั่นคงเป็นการต่อสู้ภายในที่ยากลำบากมากเลยนะ ขอบคุณที่แบ่งปันเรื่องนั้นให้ฟัง คำตอบนั้นสร้างความปลอดภัย มันบอกกับเธอว่า ผมเห็นความซับซ้อนในตัวคุณ และผมไม่กลัวที่จะเผชิญหน้ากับมันเลย คำถามข้อที่ แปด มองย้อนกลับไปในความสัมพันธ์ในอดีต ไม่ใช่เรื่องของตัวบุคคล แต่เป็นเรื่องของช่วงเวลาหรือการกระทำ อะไรที่สัมผัสหัวใจและทิ้งร่องรอยที่ไม่อาจลบเลือนไว้ในจิตวิญญาณของคุณ คำถามนี้เปรียบเสมือนสว่านที่เจาะเข้าไปในคลังเก็บความรู้สึกที่ลึกที่สุดของเธออย่างประณีต มันเป็นวิธีที่คุณจะได้แผนที่นำทางไปสู่หัวใจของเธอ โปรดสังเกต คุณไม่ได้ถามว่า ใครคือคนที่สำคัญที่สุด คุณกำลังถามว่า อะไร การกระทำ ท่าที ช่วงเวลา สิ่งนี้เปลี่ยนจุดสนใจจากตัวบุคคลที่เจาะจง ไปสู่คุณสมบัติของประสบการณ์ และนั่นให้สิ่งที่มีค่ามากกว่าชื่อหนึ่งชื่อ นั่นคือรูปแบบของสิ่งที่ทิ้งร่องรอยไว้ในจิตวิญญาณของเธอจริง ๆ ถ้าเธอบอกว่ามันเป็นตอนที่เขานั่งเงียบๆข้างๆ ตอนที่ฉันเศร้า โดยไม่จำเป็นต้องพูดอะไรสักคำ คุณเพิ่งเจอทองคำ เธอกำลังบอกคุณว่า เธอให้ความสำคัญกับการอยู่เคียงข้างอย่างเงียบๆ การเป็นเพื่อนที่ไม่รุกล้ำ คำตอบของคำถามนี้ เผยให้เห็นภาษาที่ต้นแบบบุรุษเพศเชิงบวก หรืออนิมัสของเธอโหยหา ร่องรอยที่ไม่อาจลบเลือน มักจะเป็นประสบการณ์ที่ได้สัมผัสและเยียวยาบาดแผลลึกๆบางอย่าง หรือได้ตอบสนองความต้องการทางจิตวิญญาณที่ถูกละเลย ประเด็นไม่ใช่การลอกเลียนแบบการกระทำนั้น แต่คือการเข้าใจแก่นแท้ของมัน และแสดงออกผ่านตัวตนที่แท้จริงของคุณ คำถามข้อที่ เก้า คุณเคยรู้สึกถึงความผูกพัน แรงดึงดูดที่แปลกประหลาดกับใครสักคน โดยที่เหตุผลของคุณไม่สามารถอธิบายได้ไหม นี่คือคำถามที่นำไปสู่ใจกลางของความลึกลับในความสัมพันธ์ของมนุษย์โดยตรง มันเป็นคำเชิญชวนให้ยอมรับการมีอยู่ของแรงดึงดูดที่มองไม่เห็น ทำไมมันถึงทรงพลัง เพราะมันบังคับให้เธอยอมรับสิ่งหนึ่งที่พวกเราส่วนใหญ่เคยประสบมา แต่ไม่ค่อยได้พูดถึง นั่นคือแรงดึงดูดที่ไร้เหตุผล ถ้าเธอบอกว่า ใช่ค่ะ เคยเป็น และมันทำให้ฉันสับสนมาก คุณสามารถตอบกลับอย่างครุ่นคิดว่า บางครั้ง ความสัมพันธ์ที่แท้จริงที่สุดก็คือความสัมพันธ์ที่จิตวิญญาณรับรู้ได้ ก่อนที่เหตุผลจะทันเข้าใจ ประโยคนั้นยกระดับประสบการณ์ของเธอทันที จากความสับสนกลายเป็นการรับรู้ของจิตวิญญาณ จากมุมมองของคาร์ล ยุง แรงดึงดูดที่ไม่อาจอธิบายได้ คือการแสดงออกที่ชัดเจนที่สุดของปรากฏการณ์การฉายภาพ จิตไร้สำนึกของเธอรับรู้บางสิ่งในตัวอีกฝ่าย คุณสมบัติ ศักยภาพ ที่มันต้องการสำหรับการเดินทางเพื่อเติบโตของตัวเอง เหตุผลหรืออีโก้ รู้สึกสับสนเพราะมันไม่มีข้อมูลเชิงตรรกะมาอธิบาย และนั่นคือเสียงเรียกของจิตไร้สำนึก คำถามนี้สร้างพื้นที่สำหรับความลึกลับ เธอจะเริ่มถามตัวเองว่า ความสัมพันธ์กับเขานี่ เป็นหนึ่งในสิ่งที่อธิบายไม่ได้หรือเปล่านะ คนไม่จำเป็นต้องพูดออกมา แค่หว่านเมล็ดพันธุ์เอาไว้ คำถามข้อที่ สิบ ถ้ามีคนคนหนึ่งที่สามารถเข้าใจคุณได้ โดยที่คุณไม่ต้องอธิบายอะไรเลย คนคนนั้นจะอยู่ในตำแหน่งไหนในชีวิตของคุณ นี่คือคำถามสุดท้าย กุญแจดอกสุดท้าย ไม่ใช่แค่เพื่อปิดบทสนทนา แต่เพื่อเปิดประตูสู่อนาคต มันหว่านเมล็ดพันธุ์แห่งความคิดที่เธอจะไม่สามารถสลัดทิ้งได้ คุณกำลังสัมผัสหนึ่งในความปรารถนาที่ดิบเถื่อน และลึกซึ้งที่สุดของมนุษย์ การได้รับความเข้าใจโดยไม่ถูกตัดสิน การถูกมองเห็นโดยไม่ต้องเอ่ยคำ การถูกยอมรับอย่างสมบูรณ์ และถ้าผู้หญิงคนหนึ่งสัมผัสได้ว่า คุณอาจจะเป็นคนคนนั้น คุณก็ไม่ใช่แค่ผู้ชายคนหนึ่งในสายตาเธออีกต่อไป คุณจะกลายเป็นที่หลบภัยทางอารมณ์ คำถามประเภทนี้กระตุ้นภาพในใจที่ทรงพลัง เธอจะจินตนาการภาพตัวเองอยู่กับคุณ โดยไม่ต้องมีหน้ากาก ไม่มีเกราะป้องกัน แค่ได้เป็นตัวของตัวเองและได้รับการยอมรับ ถ้าเธอตอบว่าคนแบบนั้นคงไม่มีอยู่จริงหรอก คุณสามารถมองเธออย่างจริงใจ แล้วพูดว่า บางทีมันอาจจะไม่ยากอย่างที่คุณคิดก็ได้นะ แล้วหยุด ความเงียบสั้นๆ ที่เต็มไปด้วยความตั้งใจและความอบอุ่น จากมุมมองของคาร์ล ยุง คนที่สามารถเข้าใจได้โดยไม่ต้องอธิบาย คือตัวตนของความเชื่อมโยงทางจิตวิญญาณในอุดมคติ นั่นคือคนที่สามารถมองเห็นและยอมรับตัวตนทั้งหมดของคุณได้ ทั้งหน้ากากทางสังคม อัตตา อีโก้ ด้านมืด และสัมผัสได้ถึงตัวตนที่แท้จริง ความปรารถนานี้สะท้อนถึงความต้องการที่ลึกซึ้งในการหลอมรวมและความสมบูรณ์ในการเดินทางเพื่อเติบโต หรือที่เรียกว่ากระบวนการสร้างความเป็นปัจเจกบุคคล ซึ่งเป็นกระบวนการของการเป็นตัวของตัวเอง เมื่อคุณถามคำถามนี้ คุณกำลังสัมผัสถึงจุดหมายปลายทางของการเดินทางทางจิตวิญญาณ ที่เธอปรารถนามาโดยตลอด คำถาม สิบ ข้อนี้ไม่ใช่สูตรสำเร็จ แต่มันคือคำเชิญ สิบ ประการ คำเชิญให้ก้าวออกจากเขตปลอดภัยของบทสนทนาผิวเผิน และเข้าสู่ก้างผจญภัยในความลึกของจิตวิญญาณ การเดินทางนี้ไม่ใช่เพื่อพิชิตผู้อื่น แต่คือการมีความกล้าหาญพอที่จะพบเจอกับจิตวิญญาณอีกดวงหนึ่งในที่ที่ลึกที่สุด เสน่ห์ขั้นสูงสุดไม่ใช่การทำให้เธอหลงไหลในตัวคุณ แต่คือการกลายเป็นคนคนเดียวที่ข้างๆกันนั้น เธอสามารถเป็นตัวของตัวเองได้อย่างสมบูรณ์ และเป็นอิสระที่สุด มุมมองของคาร์ล ยุงถูกสร้างขึ้นมาเพื่อสิ่งนี้ นี่ไม่ใช่ที่ที่เราจะสอนคุณว่าต้องใช้ชีวิตอย่างไร นี่คือที่ที่เราจะเล่าเรื่องราว เพื่อให้คุณได้ค้นพบตัวเองในนั้น เพื่อให้คุณได้เผชิญหน้ากับด้านมืดของตัวเอง หากคุณเป็นคนที่ใช้ชีวิตอย่างลึกซึ้ง ใช้ชีวิตอย่างจริงใจ หากคุณเชื่อว่าความสัมพันธ์ที่มีความหมายที่สุด ถูกสร้างขึ้นบนความเข้าอกเข้าใจ และความกล้าหาญ คุณก็ได้พบที่ที่เป็นของคุณแล้ว โปรดกดติดตามช่องและเปิดการแจ้งเตือน เพราะนี่ไม่ใช่แค่ช่องทางหนึ่ง แต่เป็นชุมชนของเหล่าจิตวิญญาณที่กำลังเดินทางเพื่อค้นพบตัวเอง และจำไว้ว่า ชายผู้กล้าที่จะก้าวเข้าสู่ด้านมืดของผู้หญิง พร้อมกับคบเพลิงแห่งความเข้าอกเข้าใจ ไม่เพียงแต่จะค้นพบเธอ แต่ยังจะได้ค้นพบแสงสว่างของตัวเองอีกด้วย